I know that I've been going back and forth. I know that I've been leaving you with questions. I know I should, but I don't wanna fall.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นวันใหม่ เตรียมตัวพาคุณแนทและครอบครัวนะคะ ไปเที่ยวกันต่อ เรามาถึงที่จอดรถกันแล้วนะคะ อาคันดะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนั่งรถบัสกันต่อไปนะคะ ทีนี้ก็ไปขึ้นรถ shuttle bus กันนะคะ ต้องมาซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ
Now you finally know it's you and you only. So hard trying to show it. Give you my all. Promise I'll be good. Waiting for answers, but now it's up to you. Now it's up to you. Waiting for answers. Now it's up to you. Waiting. I know that I've been going back and forth.
ก็มาถึงกันแล้วนะคะ Kamikochi ที่สะพานคัปปะ คนก็มาทีไรก็ฝนตกทุกที ต่อคิวซื้ออาหารกันก่อนนะคะ อาหารก็จะมีแนวโซบะอูด้งนะคาเรคัตสึด้ง ราคาก็แพงกว่าปกตินะเพราะอยู่บนเขา สั่งข้าวนะคะ ต่อคิวยาวนิดนึงแต่ว่าได้เร็วมากเลยอะ
เจี๊ยบ
กินเหมือนเดิมนะเพราะไม่รู้จะกินอะไร
อ๋อน้ำขวดเรามีอยู่แล้ว
นมไหมล่ะลูกนมไหม เดี๋ยวแม่ไป
ก็ต้องมาเก็บเองนะคะ ดูของฝากนะคะ เดี๋ยวเราซื้อไปฝากเด็กๆดีกว่า อันนี้คุกกี้เด็กน่าจะไม่กิน อันนี้น่ารัก เป็นคัปปะนะว่าสะพานคัปปะ อันนี้ก็เป็นแนวแอปเปิลหมดเลยนะคะเนี่ย มีแอปเปิลพายนะคะ น่ารัก เด็กเขาไม่ค่อยกินพวกแอปเปิลนะคะ อันนี้ก็น่ากินนะ อันนี้ หรือเอาแนวนี้ดี ฝนหยุดตกแล้วค่ะ มาทีไรก็เจอแต่อากาศสไตล์นี้นะคะเนี่ย ไม่ได้มาแจ่มใสกับเขาสักที ก็สวยนะคะ สวยตามสไตล์ นี่คือตรงที่เรากินข้าวนะคะ รีสอร์ทตรงนั้นที่เดิม เพราะเขาไม่ได้มีให้เลือกมาก อุ๊ย ตรงนั้นมีไอติม อุ๊ย อยากกินอีกแล้ว
And you only so hard trying to show it. Give you My all, I promise I'll be good. Waiting for answers. But now it's up to you.
วันนี้เราก็จะอยู่แต่ตรงที่สะพานคัปปะเนี่ยนะคะไม่ได้เดินไปไกล ถ้าไปไกลมันก็จะจะเหนื่อยหน่อยนะคะ เหมือนที่เราขามารอบที่แล้ว ก็จะเห็นแต่วิวตรงนี้นะคะนี่วิวสะพาน
I know that I've been going back and forth. I know that I've been leaving you with questions. I know I should, but I don't wanna fall. I know with you I have to learn my lessons. You go up when I go down. You see clear when I go blind. When I fall hard, you turn me around. Oh, you go up when I go down. You see clear when I go blind. And oh, I hope you always be around. The show is over. Now you finally know it's you and you only. So hard trying to show it. Give you my all. Promise I'll be good. Waiting for answers, but now it's up to you. Now it's up to you. Waiting for answers. Now it's up to you. Waiting. I know that I've been going back and forth. I know that I've been leaving you with questions. I know I should, but
ซื้อ soft cream ไหมคะเนี่ย อยากกินแต่ก็หนาวอยู่ กินไอติมกันค่ะ เด็กๆไม่อยู่นะคะ กินไอติมแทน ปกติเด็กๆจะกิน กินไอติมท่ามกลางธรรมชาติ อันแสนหนาว แต่ก็ตอนนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าที่คิดอะค่ะ เย็นเย็นเย็นสบายสบาย
You see clear when I go blind, and oh, I hope you always be around. The show is over now. You finally know it's you
บัสกลับไปที่จอดรถกันค่ะ
and you only. So hard trying to show it. Give you my all. Promise I'll be good. Waiting for answers, but now it's up to you. Now it's up to you. Waiting for answers.
Now it's up to
โอเค กลับมาถึงรถแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะขับรถกลับนาโกย่าค่ะ แวะที่จุดพักรถกันสักนิดนะคะ เมื่อกี้แบบว่าฝนตกหนักมาก แทบจะมองทางไม่เห็น และยังเจออุบัติเหตุอีกนะคะ รถที่อยู่แบบข้างหน้าทำให้แบบว่ารถติดไประยะหนึ่งค่ะ นี่ก็ประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ เหลืออีกห้าสิบกิโลก็ถึงนาโกย่าละ อีกนิดนึง ถึงโรงแรมแล้วนะคะ ที่วันนี้คุณนัทกับคุณเมย์แล้วก็น้องแพนด้าจะพักค่ะ มาส่งถึงที่เรียบร้อย โรงแรมคอมฟอร์ตนะคะ คือก็ไม่ค่อยรู้เรื่องโรงแรมเลย ไม่เคยพักเลย
Now it's up to you. I'm waiting now. It's up to you, yeah. Now it's up to you.
กลับมาบ้านได้แป๊บเดียวนะคะ มาเซเว่นกันต่อเลยค่ะ เพราะว่าต้องมาจ่ายบิลของลูกค้าค่ะ หยุดงานไป เลยเดี๋ยวนี้ขอมาด้วยนะ บอกว่าจะมาซื้อโอเบนโตะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เขาจะต้องไปทำงานค่ะ
ご飯は
ช่วงนี้เขามีฝึกงานสามวันนะคะ
ご飯ない。
ต้องเอาเบนโตะไปกิน แล้วเมื่อเช้าว่าหมาไม่อยู่ หนูทำไงนะ หนูก็ทำมั่วๆไป
あ、ちょっとごふんや。
คราวนี้ก็เลยบอกว่าขอมาซื้อเป็นแบบเป็นของเบนโตะที่ Family Mart ที่เซเว่นเลยละกัน จะได้ง่ายๆ คือเนี่ยเขามีแบบว่าให้เด็กมสองอะค่ะ ไปฝึกงาน อุ๊ยแบบดีมากเลย ใครอยากไปทำงานบริษัทไหนก็ให้ไปที่นั่นเลย อย่างเลโออะเลือกบริษัทสร้างบ้านนะคะ เขาก็ปั่นจักรยานไปที่บริษัทตรงนั้นนะคะ ก็เคยผ่านอยู่ เขาก็แล้วแล้วเอ่อพนักงานเขาก็พาเลโอขับรถไปที่ไซต์งานด้วย ให้ไปยกของไปอะไรไปช่วยงานที่ไซต์งานก่อสร้าง ก่อสร้างบ้านหรือตึกอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ แบบดีมากเลย ส่วนเพื่อนคนอื่นเขาก็ไปแบบไปทำงานในซูเปอร์ ไปทำงานในบริษัทอื่นๆ แล้วแต่คนจะเลือกนะคะ บริษัทละคน พรุ่งนี้ก็ไปอีกค่ะ แล้วก็วันพุธอีกวันพฤหัสอีกวันหนึ่งสามวันเลย น่าสนุกมากเลยอะค่ะ ชอบมาก อ่ะเลือกลูกเลือกสองวันเลยลูกมา ที่หนูใส่เข้าไปในเบนโตะได้ง่ายๆสิลูก ดูแซนด์วิช แซนด์วิชอะไรทำไมแบบมีแต่ผัก อุ้ยเพิ่งเห็นเค้กฮาโลวีน น่ารักมาก อันนี้ก็น่ารักมาการอนนะคะ อุ้ยวานิลาวานิลาแต่เป็นสีแบบช็อก อุ้ยซื้อเลยซื้อเลยชอบ อันนี้ก็น่ารักแบบแมวดำ เป็นแซนด์วิชไปกินเหรอลูกก็ได้ก็ได้แล้วแต่ดูมุมลดราคาอันนี้ไหมลูกลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดอะไรล่ะเนี่ย
ごじゅっパーセントって何？
นี้ด้วยแล้วกันลูก อะไรที่มันลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาให้หมดลูก ได้ได้ได้เอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้ยอันนี้ช็อกโกก็ลดเหลือร้อยหกสิบเยนนะคะ ก็ถูกมากซื้อไปชิมดีกว่า เพราะเมื่อกี้นี่คุณหนูไม่ได้ไปด้วยอ่ะ ชิมมาการอนก่อนนะคะ
一個ちょうだい。
นี่คุณเอานี้ลูก มาใหม่อันนี้
どうしたってんの？
วันนี้ก็เดี๋ยวขอพักผ่อนก่อนนะคะ ตอนแรกว่าจะนอนเร็วก็ไม่เร็วอ่ะ เที่ยงคืนเหมือนเดิม <laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน
Waiting for answers. Now it's up to you. Waiting. You go up when I go down. You see clear when I go blind. When I fall hard, you turn me around. And oh, I hope you always be around. The show is over now. You finally know it's you and you only. So hard trying to show it. Give you my all. I promise I'll be good. Waiting for answers. But now it's up to you. Now it's up to you.